คุณเลี้ยงแค่10ต้นพอ ถ้าอายุมันเกิน10ปีขึ้นไปเนี่ยใน10ต้นของคุณเนี่ยมันมีลูกมันเลี้ยงคุณได้ทั้งปี ผมท้าเลย
ท้าเลยนะ
ครับผมใน10ต้นของต้นทุเรียนคุณทำไงก็ได้ให้มันรอดไม่ตาย
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพร สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน
ตอนนี้ผมเจอรองเหนาะแล้วครับ เอ๊ะทำไมคนเรียกว่ารองเหนาะครับ
ก็ผมเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระดานอยู่หลายสมัยด้วยกัน เกือบ20 ปีอ่ะ
เมื่อกี้ผมมาไม่ถูกตอนแรกอ่ะผมไปถามว่ารองเหนาะบ้านตรงไหน ใครๆก็รู้จัก
โอเคครับเพราะว่าพื้นฐานคนที่นี่โดยกำเนิดเราก็อยู่กับพี่น้องชุมชนกันอยู่ตลอด
ใช่ไหมฮะ ครับ
ทั้งอำเภอศรีสวัสดิ์ก็ค่อนข้างที่จะรู้จักกันหมด
ตรงนี้ก็เรียกตำบล
ตำบลท่ากระดานตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี
ท่ากระดาน ครับผม
โดยเฉพาะจุดนี้เป็นจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใหญ่ระดับโลกเลยนะ
โอ
ผมขอบอกไว้ก่อนเพราะว่ามีจุดท่องเที่ยว3ชื่อดังๆด้วยกันมีน้ำตกเอราวัณมีเขื่อนศรีนครินทรธาตุซึ่งเป็นชื่อระดับโลกก็มาเที่ยวกันได้เลย
้ ครับ ครับ อยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์แห่งนี้
อยู่ที่ตำบลท่ากระดานตรงนี้ด้วย
โอ้ตำบลท่ากระดานเสียด้วย
ครับผม
แล้วมี
ตัวเขื่อนศรีก็อยู่ตำบลท่ากระดานน้ำตกเอราวัณก็อยู่ตำบลท่ากระดาน
ครับ
ถ้ำพระธาตุก็อยู่ตำบลท่ากระดานมาได้เลยตำบลท่ากระดานที่เดียวครบทุกรส
โอ้โห ครับผม
ครับผม
แล้วที่สำคัญรองนายกเป็นอดีตแล้วใช่ไหมตอนนี้เห็นเมื่อกี้ผมสืบทราบมา
ครับผม ครับผม
นะแต่ว่าตรงนั้นไม่ต้อง
แพ้เลือกตั้งคราวที่แล้ว
โอ้ เราต้องบอกอย่างนี้เลย
ครับผม
ครับผมทีนี้เห็นกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อผมมาดูไอ้มะไฟมันซึ่งมันกำลังติดลูกว่ามันจะติดดีไหมมันเป็นมะไฟป่านะครับที่ผมเอามาปลูกเมื่อประมาณสัก
มาไฟป่า
7-8 ปีที่แล้วอะ
โอ้โห ต้นใหญ่มาก 7-8 ปีที่แล้ว
เพราะว่ารสชาติมันดีมะไฟป่าตัวนี้รสชาติมันดี
นู่นจตุพลครับ
ครับผม
ลูกไปถึงสุดยอด
ปีที่แล้วเนี่ยทดลองเอาไปขายตลาดดูคนก็นิยม
มาไฟป่า ลูกออกตามต้น โอ้เลยครับ
ครับผม เขาว่า
แล้วแต่เดิมที่ผมเคยมาตรงเนี้ยเห็นปลูกทุเรียนแล้วทุเรียนหายไปไหนครับ
โอ้ยมันตายหมดแล้วครับ
ตายหมดแล้ว <laughs> ปลูกทุเรียนตายหมด แล้วมีหลักฐานไว้บ้างไหมสืบมีซากมีอะไรไหม
ก็ยังมีตอให้เห็น
มีตอให้เห็นอ่ะ
นะเนี่ยที่มองเห็นไปเนี่ยตอทุเรียนทั้งนั้น
โอ้
คือทุเรียนตัวนี้อายุ8 ปีเนี่ย
8 ปี8 ปี
8 ปีแล้วได้ผลประโยชน์แล้ว
ตายสนิทเลย
2-3 ปีแต่ก็มาตาย
โอ้โห
นะครับ
แต่ก็มาตายเสียดายไหมเนี่ย
ครับผม โอ้โห ผมบอกลุงพรได้เลยนะบอกว่า
ครับ
ผมลงทุเรียนไว้120ต้นผมกะว่าชีวิตผมตอนท้ายนี่ผมพออยู่ได้อย่างไม่เดือดร้อนพูดถึงชาวเกษตรนะ
ครับ
แต่นี่พอมันเกิดอาการตายทั้งหมดเงี้ยมันเกิดอัพเตอร์ช็อกผมแย่เลย
โอ้โห after shock เลย
ก็ มันช็อกเลยคนก็จะช็อกด้วย
โอ้โห
นะ นะ
มันตายยังไงไปดูหน่อยไปพิสูจน์
อ ย่างสภาพที่มองเห็นเนี่ยที่ต่อ
ซากทุเรียนหน่อย <laughs> ว่ามันตายยังไงโอ้โหนี่ ยังไงฮะลองหน่อยพาไปดูพาไปอะไรอาวรหน่อยต้นที่มันตายไปแล้ว
นี่แหละครับ ก็นี่แหละครับเนี่ยผุแล้วเนี่ย
ปลูกแล้ว
ต้นนี้ตายก่อน
ตายก่อนเพราะว่า
มันเกิดมาจากสาเหตุ
เกิดจากอะไรฮะ
ฝนตกหนัก นะครับฝนตกหนักเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้ว
ครับ
ฝนตกหนัก
ฝนตกหนัก
เสร็จแล้วทำให้เกิดซับน้ำขึ้นเต็มพื้นที่เลย
โอ้
เนี่ยเกิดซับน้ำเต็มพื้นที่เลยเหยียบอย่างนี้ไม่ได้เลยเป็นเลนเลยเนี่ย
ครับ โอ้โหนี่ขนาดอ
ทุเรียนรับไม่ไหวครับทุเรียนรับไม่ไหว
ยู่ริมภูเขามีน้ำขนาดนั้นด้วยเหรอ
คือฝนมันหนักไง
ฝนมันหนัก
ครับผม
แล้วเรียกอะไรรากเน่าคนเน่าใช่ไหม
รากเน่า
ตายหมดเลยเหรอครับ
ตายหมดเลยรากตายก่อนรากแห้งหมดเลย ใน 120ต้นนี่รอดอยู่ต้นเดียว
ครับผม โอ้มีต้นนู้นด้วย
ยังรอดอยู่ต้นเดียว
แต่เดี๋ยวก่อนไปต้นนู้นมาตรงนี้หน่อยครับพอดีผมไอ้นี่คืออะไรครับเนี่ย
ครับผม ไอ้นี่ตอทุเรียน
ตอทุเรียนเหมือนกันแล้วทำไมมันมีรูเจาะทำไว้ศิลปะเหรอ
อ๋อไม่คือนกมรดกนี่เขาอยู่ในนี้นะเขากำลังกกไข่อยู่เนี่ยตัวเขาอยู่ในเนี้ย
เอ้า โอ้ นี่ผมมามันจะหนวกหูหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอกเขาชินแล้วเพราะว่าผมทำงานอยู่ตรงนี้เขาก็ไม่หนีนี่
โอ้โหแสดงว่าธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนี่ดีมาก
เขาเจาะของเขา
ก็เจาะของเขาเองนะ
อยู่
โอ้โห
เนี่ยแต่ตอนนี้ถ้าใครอยากดูมาดูได้เลยเนี่ยลูกเขาอยู่ในนี้แหละนี่อีกหน่อยน่าจะออกละ
ยอดเยี่ยม โอ้อยู่ข้างในครับโพรงลึกมากเลย
ตัวเขายังอยู่
นกโพระดกเหรอนกอะไรนะ
ครับผมมรดก
มรดกครับผมก็ไม่คุยคุณ
ไอ้พวก มันไม่คุ้นแต่ชาวบ้านนี่เขาเรียกอย่างนี้
ครับเอาละครับเดี๋ยวไปเหลือต้นเดียวที่เป็นอนุสาวรีย์ไว้
นะ ใช่ครับ
ที่ยังมีชีวิตอยู่
<laughs>
<laughs> ลองดอกโอ้โหมีดอกด้วยนะครับมีดอกด้วย
โอ้ครับผมเพราะว่า
มีดอกด้วย
ก็น่าจะติดลูกให้บ้างอ่ะนะ
โอ้ยเดี๋ยวนี่คุณจตุพลครับนี่ดอกทุเรียนครับ น่าจะติดลูกให้บ้างนะเห็นไหมฮะ
ก็นี่เขาเริ่มติดแล้วไงเนี่ยเริ่มเป็นหางตะเข้เนี่ยเขาเริ่มจะติดลูกแล้วเนี่ย
ห่างแย่แล้วเป็นไอ้นี่แล้ว ตัก เริ่มติดลูกแล้วเอาละภาวนาให้รอดให้เป็นตัวแทนของเพื่อนๆทุเรียนที่ตายไปนะ
ครับผม ครับผมใน120นี่เหลือต้นเดียวก็
120 เหลือต้นเดียวครับ
ตายไป119อ่ะ
119โอ้ยบ้านเลขที่119เลย โอ้โหบ้านเลขที่ผมเลย นี่เหลือต้นเดียวโอ้โห กี่ปีแล้วเนี่ย
ก็รุ่นเดียวกันนะอายุน่าจะประมาณเข้ามาปีที่11 12แล้วเนี่ย
ขอให้รอด
ขอรอดเป็นอนุสาวรีย์สักต้นเด้อ
อนุสรณ์
ขอสักต้นนะ
ก่อนสักต้นนะ แล้วรองเหนาะเห็นปลูกอะไรยังไงหลังจากทุเรียนตายไป
อ๋อตอนนี้หันมาเอาโกโก้มาลงแทน เพราะว่าโกโก้นี่มีคนเขา เอาต้นมาลงทุนแล้วเขาก็จะรับซื้อด้วยชุดเนี้ยนะ
ครับโอ
รับซื้อผลผ้ลิตผมก็เลยคิดว่าเว้ยลองวัดดวงดูซิว่ามันจะเป็นลูกให้ไหม
ครับ วัดดวง ครับ
แล้วมันจะอยู่กับน้ำได้ไหมคือเราทดลองปลูกปีที่แล้วแล้วมันอยู่ได้ไง
โอ้ครับครับ
นู่นน่ะ ซับน้ำมันงาม
โอ้ไปถึงนู่นเลยเหรอครับปลูกโกโก้
ก็นู่นไงก็นู่นผมปลูกหมดแล้ว
โอ้ สลับกับกล้วยนะ
คือกล้วยนี่มันเป็นพืชเสริมไปเดี๋ยวมันก็
พริกไทย ครับ
อายุมันไม่ยืน นะ
พืชเสริม
นี่อย่างต้นไม้ที่มองเห็นเนี่ยก็เป็นไอ้อะโวคาโด
บังแดด โอ้อะโวคาโด
อะโวคาโดซึ่งเป็นพืชที่เขานิยมทานกัน
ครับ ผมขออนุญาตถ่ายวิวไปด้วย
แต่ ปีนี้คงได้กินลูกอ่ะปีนี้พอดอกดี
ดอกดีนะครับผม สรุปว่าตรงนี้เป็นโกโก้ไปแล้วนะ
เป็นโกโก้ทำสวนโกโก้ไป
ครับ
นี่ก็ตอเงาะ
เงาะครับเงาะ
ทุเรียนนะ
2 ต้น
แต่งกิ่งเหรอฮะหรือไงตัดแต่งกิ่งเหรอครับ
ตัดเลยเพราะว่า
เพราะว่าอะไร
มันตายเหมือนกัน
โอ
อาการไม่ดี
้ โดนน้ำนี่เหรอ
มันสาเหตุเงาะมาจากศัตรูพืชก็คือพวกด้วงเจาะต้น
โอ้
เงาะต้องดูแลให้ถึงหน่อยเรื่องลำต้น
ครับ
ต้นเงาะนะ เพราะว่ามันจะมี ด้วงหัวแข็งเนี่ย
ครับ
หนอนหัวแข็งเนี่ยเจาะเข้าไปในไส้ แล้วก็ทำให้เขาไม่เจริญเติบโตแล้วก็ตาย อันนี้คือโกโก้ปลูกได้ปีหนึ่ง
โกโก้ โอ้ สวยนะ
อันนี้อายุปีหนึ่ง
ครับ โอ้กี่ไร่ครับเนี่ย
พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณสัก20 ไร่ได้มั้ง
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
นี่แหล่งน้ำแหล่งน้ำ
<laughs> ไอ้นี่มันเป็นซับน้ำมาดอกมันไม่แห้งไง
โอ
ก็
้
เลยขุดไป
ครับครับ โอ้มีคูโบต้าด้วยเนี่ย
ก็รถไถเกษตร ใช้ในสวนแล้วก็ช่วยเหลือ ชุมชนไปในราคาที่เป็นกันเอง
นี่รองเหนาะมีฟอร์ดด้วยนะเนี่ย <laughs> ฟอร์ดไฟแดงมาจอดที่บ้านเลยวันนี้2 คัน
ขายดีที่สุดแล้วฟอร์ดช่วงเนี้ยนะ บอกฟอร์ดแบ่งมาให้ผมสักครึ่งกัน
ครับทีนี้หลังจากที่ทุเรียนรุ่นพี่ ได้ตายไปครับรองเหนาะบอกว่าได้ปลูกแปลงใหม่ขึ้นมาทดแทนครับ ด้านหลังผมนี่คือแปลงใหม่ใช่ไหมครับรองเหนาะ
ครับผม
อันนี้คือทุเรียนแปลงใหม่
ทุเรียนแปลงใหม่
ครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับแปลงใหม่ว่าประสบการณ์จากแปลงแรกได้สอนอะไรให้รองเหนาะได้มาปลูกแปลงใหม่นี้ยังไงบ้าง นะครับ แต่ก่อนไปถึงต้นทุเรียนรู้สึกมี
อินทผลัม
อินทผลัม ปลูกแบบยกโคก <laughs> ต้นพันธุ์มาจากไหนครับเนี่ย
ซื้อพันธุ์เนื้อเยื่อมา
อ้าวครับผม
ครับผม
เนื้อเยื่อจากที่ไหนครับ
ครับ ซื้อมาจากเจ้านุ
อนุรักษ์บุญลือ
อนุรักษ์ใช่ เนี่ยเป็นเน้นเอาที่นั่นไอ้นี่เป็นพันธุ์อะไรนะต้นแพงมากเลยต้นต้อง 6,000 เนี่ย
ดอกสีแดงหรือเปล่าเฮ้ยลูกสีแดง
ลูกสีแดง พันธุ์ใหม่ที่เข้ามาเนี่ย
พันใหม่พันใหม่
ก็ช่วงเนี้ยมันพอเป็นซับน้ำอยู่บ้างก็เลยหันมาปลูกปลูกไอ้นี่ไป
ครับครับ ทีนี้
อินทผลัม
สงสัยนิดนึงอินทผลัมทำไมต้องมีต้นพริกขี้หนูคู่ขนานด้วย
อ๋อนี่ค
เป็นพี่เลี้ยงด้วย
นดูแลเขาไอ้คนที่ทำสวนเนี่ยที่จ้างมาทำสวนเนี่ยเขาขอแปะเข้าไปเพื่อเขาจะได้มีรายได้เข้าไปด้วย
โอ้
แล้วมันก็เป็นร่มเงาให้พวกนี้ตอนเล็กๆด้วยแล้วก็ไม่ได้ว่าเขาก็เก็บไปขาย
โอ้เพราะว่า มันล้มลุก
ใช่มันเป็นพืชอายุสั้นๆแล้วก็ได้กินได้อยู่
โอ้นี่ ครับ
นะ
ข้างหน้าคือสวนทุเรียนแล้วครับต้นโอ้ต้นนี้สวยนะไปแวะต้นนี้เลยดีกว่า
ไปต้นที่มันเป็นลูกหน่อยดีไหม
อ๋อมีลูกแล้วด้วยเหรอครับ
ก็โน่นนะต้น
แต่ว่าก่อนไปต้นมีลูกครับผมชอบต้นนี้อ่ะมันใหญ่อ่ะ
พวกโน้น แล้ว <laughs> ส่งพุ่มมาส่งพุ่ม
อายุกี่ปีเนี่ย
เข้า5 ปีแล้ว
โอ้เข้าปีที่5
ครับผม
เริ่มมีดอกแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มมีเป็นบางต้น
บางต้น
ในส่วนนี้เริ่มมีเป็นบางต้นก็พอมีการตายเราก็มาซ่อมใหม่ตามหลังขึ้นมามันก็โตตามๆกันขึ้นมาอย่างนี้
พอเริ่มเห็นแววไม่ดีว่าเริ่มตาย
คือต้นไหนที่ไม่แข็งแรงมันก็ตาย
คือที่น่าสังเกตเนี่ยมีการปลูกยกโคกขึ้นนะ
ใช่คือหนีน้ำ
แต่ละต้นเนี่ยโคกสูง
คือพยายามหนีน้ำแล้วจากประสบการณ์
ส่วนต้นไหนที่อยู่พื้นที่สูงก็ยกไม่สูงมาก
<laughs> ไม่ต้องสูง
โอ้ครับครับ โอ้โหต้นสวย เมื่อกี้รองเหนาะบอกว่ามีดอกแล้วไหนต้นไหนบ้างครับมีดอกแล้ว
ก็นี่ก็มีเนี่ยต้นที่เริ่มมี ทางโน้นก็มีเนี่ยต้นใหญ่ๆอย่างนั้นจะมีละ
โอ้ครับครับ
เนี่ยต้นใหญ่ๆแถบโน้นมันจะมีละ เนี่ยมันมีละ
ครับ
มันเริ่มมีปีแรกครับผม เนี่ยมันเริ่มมีให้เห็นเนี่ย
ขอไปจับหน่อยไหมลองหน่อยจับโชว์ให้คุณผู้ชมได้เห็นหน่อยต้นนี้ดอกสวยหน่อย
ได้
ถึงแม้ต้นนู้นจะตายไปแต่ว่าเราก็มีรุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทน
นี่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆภูมิใจนะแบบว่าพอได้บทเรียน
ครับผม
มาปลูกใหม่
นั่นเนี่ย ที่ชายเขาหนูไม่ต้องทำอะไรเลยมันงาม พอซับน้ำมันไม่มีโอกาสจะเกิดให้มันเห็นนั่นแหละมันเริ่มเป็นลูกกัน ไอ้ต้นที่มันยังไม่เป็นปีหน้ามันก็จะต้องเป็นละ
เพราะว่ารุ่นพี่สอนให้เป็นแล้ว
ใช่
<laughs> โอ้โหมีดอกเพียบแล้วเนี่ย
แล้วมีปีนี้ก็ถ้าไม่ติดขัดอะไรก็มันก็พอจะโอเคอ่ะ
แล้ว รู้สึกว่ารุ่นนี้สวนเนี้ยสวยเลยนะเป็นแถวเป็นแนวเลย
ก็จาก ที่ผ่านมาที่เราทำ มันเป็นแบบนี้แล้วมันไม่ไปเราก็ต้องปรับตัวเองใหม่อ่ะ เลือกพื้นที่ใหม่เข้ามาปลูก
รองเหนาะดูแลจัดการยังไงตรงนี้ครับ
คือต้นไม้นี่นะ
ครับ
พันธุ์กิ่งไม้ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไม้ชนิดไหนก็แล้วแต่
ครับ
ความสมบูรณ์จากการที่เราซื้อกิ่งพันธุ์มาในการตัดต่อการต่อกิ่งพันธุ์เขาสมบูรณ์ต้นนั้นก็จะดี
อืม
นะ
ครับ
พอมาเจอพื้นที่ที่มันเหมาะสมมันพอไปได้มันก็การดูแลก็เหมือนไม่ค่อยยากเท่าไหร่เลย
อ่า
เขาก็รอดโดยธรรมชาติ
ครับ
นะพูดถึงต้นไม้ทุกชนิด แต่ถ้าเป็นกิ่งพันธุ์ที่ไม่ดีก็คือ มาปลูกก็ตายปลูกก็ตาย นะ ประมาณนั้น
หมายความว่าเดี๋ยว
คือนี่เราก็ดูแลกันตามปกติ
อันดับแรกคือเขาดูต้นพันธุ์ก่อน ต้นพันธุ์ที่ดีไม่มีปลอดโรค
ใช่ ใช่
อันนี้เขาเรียกพันธุ์หมอนทองนะ
หมอนทอง
ครับผมอ่ะอันดับต่อไป
คือการ เลือกพันธุ์นี่มันต้องดู ต้องฉลาดนี่คือพยายามต้องดูโคนนะพยายามโคนให้ใหญ่กว่ากิ่งที่ต่อ
โอ้
มันจะแข็งแรงกว่าเพราะว่าการต่อบางทีเอาโคนนิดเดียวแต่เอากิ่งใหญ่มาต่ออย่างเงี้ย
ดูโคน อืมอืม
นะ เนี่ยบางทีเกษตรกรไม่ค่อยรู้
ครับ
จากที่การผิดพลาดผมมาหลายครั้งที่ทำมานานผมก็พอเดาทางได้ออกบ้าง
อืมอืม
พอรู้ได้บ้าง นะ
อืมครับ
คืออย่างทุเรียนก็ดูแลเขาตามปกติทุเรียนนี่เขาต้องการน้ำยิ่งหน้าฤดูร้อนอย่างเงี้ยฤดูแล้งนี่รดได้เลย
อืม
คุณไปแรงรดเข้าไปเลย
อืม
นะ
ครับ
ทุเรียนชอบมากรดทุกวันได้ยิ่งดี
ครับ
นะอย่าให้ขาดน้ำ แต่ว่าถ้าทุเรียนถ้าเกิดน้ำท่วมซับน้ำตายครับ
อืม
ตายทันที
ครับ
นะ นี่แหละคือ ระบบนิเวศของทุเรียน
ไม่ชอบน้ำแต่ขาดน้ำไม่ได้ <laughs> อย่างผมเห็นระบบน้ำที่เนี่ยเป็นระบบอะไรก็เรียกครับ
ไม่ชอบน้ำท่วมขัง ขาดน้ำไม่ได้ ก็จะใช้ระบบสปริงเกอร์
อืมระบบสปริงเกอร์
แล้วก็ ใช้ แรงดันน้ำดันปั่นมันน้ำก็ จะกระจายไปรอบๆทรงพุ่ม
ครับ เขา
คือพอรากเขาจะออกไปทุกทิศไงต้นไม้
อืมอืมครับผม
ในเมื่อน้ำเขาได้ทุกส่วนเขาก็จะได้รับได้ดูดอาหารได้ทุกส่วนอย่างสมบูรณ์แบบ
ครับ เขาเรียกว่าหัวอะไรฮะหัวเนี่ยหัวรอบสปริงเกอร์เนี่ย
เขา สปริงเกอร์
เป็นหมุนรอบทิศทางใช่ไหม
หมุนรอบทิศทาง
อ่า
สเปรย์น้ำระบบสปริงเกอร์
ครับผมแต่บางคนก็บอกว่าห้ามไปรดที่โคนต้นใช่ไหม
โอ้ยไม่จำเป็นเลยครับ
เอาของรองเหนาะว่าไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเลย
<laughs> จากประสบการณ์
<laughs> เรื่องยิ่งที่ไหนที่แล้งกันดารนะคุณทำแอ่งใส่น้ำให้ท่วมไปเลยปล่อยเลยเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็แห้งไปอาเธอหน้าผ
โอ้โห นี่ไม่เหมือนกันฮะแต่ละคนแต่ละสูตร
มกล้าพูดได้เลย
โอ้อย่างนั้นเลยนะ
ถึงแม้ว่าคุณจะทำดอนก็ต้องให้น้ำนี่คือถ้าน้ำมันไม่ท่วมจาก
หน้าแล้งใช่ไหมฮะ
เหตุผลของธรรมชาตินะใช่
พูดถึงหน้าแล้ง อืม
ถ้าหน้าแล้งนี่คุณใส่ไงใส่ไปเลย
ครับ
นี่คุณรดทั้งวันทั้งคืนยังไม่ตายเลย
แต่ระวังเรื่องหน้าฝน
หน้าฝน
คืออย่างนั้นแสดงว่าหน้าแล้งหน้าฝนการเปิดเวลาเปิดน้ำไม่เหมือนกันหมายความว่า
ไม่คือหน้าฝนนี่เราเกือบจะไม่ได้ใช้น้ำเลย
เกือบไม่ใช่น้ำเลยหน้าฝน
บางที7 วัน 10 วันนี่เราก็ปล่อยไปได้เลย
โอ้ โอ้
นะเพราะว่า
สังเกตยังไงสังเกตยังไง
คือถ้าฝนตกปุ๊บระบบธรรมชาติมันความชุ่มชื้นมันจะทุกอนูของแผ่นดินที่อยู่ ความชุ่มชื้นก็จะอยู่นาน
ครับ
แต่ถ้าฤดูแล้งพอไปช่วงไกลจากหลุดสปริงเกอร์ปุ๊บมันจะแห้ง
สังเกตดูจาก
ครับผม
เดินที่ดินความนุ่มของดิน
ครับ
มันต่างเลยใช่ไหมหรือดูใบ
ครับต่างคือ ไอ ตรงเนี้ย ถ้าหากว่าถ้าเป็นฤดูแล้งนี่นะ
ครับ
คือเราก็จะรดได้แค่เนี้ยคือไม่จำเป็นต้องไปมีอะไรเป็นพิเศษอะนะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นฤดูฝนผมบอกว่าทำไมเราถึงต่างกับการที่เราจะต้องให้น้ำไม่จำเป็นเลยถ้าฝนตกทีๆด้วยเดือนหนึ่ง 4-5 ครั้งไม่ต้องรดเลย ไม่ต้องรดเลย
ครับ
เขาก็อยู่ได้
อยู่ได้
เพราะว่าความชุ่มชื้นมันทุกอนูของแผ่นดินเนี่ยมันเกิด แต่นี่มันเปียกเฉพาะแต่ทรงพุ่ม
ครับผม
ช่วงโน้นมันแห้งเดี๋ยวมันก็กระจายความร้อนความอะไรมาเราต้องคอยให้น้ำ
ครับ ทีนี้น้ำที่นี่มาจากไหนครับ
ก็ผมมีน้ำพุน้ำธรรมชาติแล้วก็มีบ่อบาดาล
ขุดบ่อบาดาลไว้
ครับผม
แล้วก็มีบ่อสำรองเมื่อกี้ผ่านมา
ครับผม
มีบ่อเล็กๆอยู่
ก็มีบ่อเก็บน้ำ
บ่อเก็บน้ำ
เอาน้ำไปสต็อก เสร็จแล้วก็ ใช้ปั๊มดันเข้ามาสู่ไอ้พวกสปริงเกอร์เนี่ยเพื่อให้เกิดแรงดันใส่ต้นไม้
ครับ
ก็ลงทุนนิดหน่อยอ่ะ
<laughs> ลงทุนนิดหน่อยระบบน้ำนะฮะ
<laughs>
ทีนี้เรื่องของโรคแมลงล่ะครับลุงเหนาะรองเหนาะครับเจออะไรบ้างครับ
ถ้าเป็น ใบอ่อนต้นอ่อนช่วงแรก
ครับ
<laughs> จะเจอก็คือเพลี้ยไก่แจ้
เพลี้ยไก่แจ้
ครับเป็นใบนะ
ตอนใบอ่อนใบอ่อน
เสร็จ ใบอ่อนเสร็จแล้วมันก็จะมีพวกไอตัวงวงช้าง แล้วก็ ถ้ามันบางครั้งมันมีพวกเพลี้ยหอยด้วย
ครับ
มันก็ต้องใช้ยาตามสูตรของมันอะ
คือตรงนี้ใช้
เลือกเอาว่าเพลี้ยหอยคุณก็ดูว่าที่ร้านว่าอันไหนกำจัดเพลี้ยหอย
ไอ้นี่เราพึ่งร้านค้าร้านขายยาพวก
ทั่วๆไปเนี่ยทั่วๆไปมันไม่มีอะไรตายตัวสูตรนี้คือไปเชื่อ
ทั่วไป คือตามสูตรของที่ว่าก็เขียนไว้ตรงข้างกล่อง
ใช่ใช่ใช่ใช้ตามนั้น
ของยาตรงนั้นเลย ใช้ตามนั้นเวลาเกิดโรค
คือคุณรู้ว่าพืชของคุณไอ้นี่เป็นเพลี้ยหอยนะ
ครับ
อันนี้เพลี้ยไก่แจ้นะคุณจะเอาอะไรร้านครับมันได้เหมือนกันมันไม่จำเป็นมีอะไรพิเศษเลย
ครับ มีหมดเลย <laughs> ทีนี้
<laughs> ความพิเศษก็คืออยู่ที่ตัวเราเลือก
อยู่ที่ตัวเราดูแลการใจใส่แล้วเลือกว่าใช้ยี่ห้อไหน
เลือก ใช่
ทีนี้ถามนิดนึงว่าโรคแมลงเหล่านี้เกิดบ่อยไหมครับในฤดูกาลหนึ่งครับ
ก็ บางครั้งก็มีเพลี้ยไก่แจ้ที่มักจะมาบ่อยไก่แจ้จะชอบ ใบอ่อน
ครับ
ไก่แจ้ชอบใบอ่อนเพลี้ยไฟก็มีบ้าง
หมายความว่าปีหนึ่งเนี่ยต้องปราบปรามมันยังไงบ่อยแค่ไหนครับ ช่วงใบอ่อนเหรอฮะต้องสังเกต่
ก็ ส วนใหญ่ทุเรียนนี่ ที่ทำนี่ก็อย่างน้อยก็15 วันที่ทำเนี่ย30 วัน พ่นยาครั้งหนึ่ง
โอ
ต้องพ่นครับ
้
ต้องพ่น
อันนี้ต้องดูแลอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ครับผมนี่แหละบอกมันถึงจะ
ถึงจะอยู่รอดแบบนี้
อยู่รอด
โอ้โห
อย่างน้อยยังไม่ทำเลยต้องเดือนละครั้ง
มัน ถ้าดูแลแบบธรรมชาติปล่อยเนี่ยไม่ได้
ถ้าปล่อยธรรมชาติหากินเองแล้วก็จะ
มีบทเรียนมาแล้ว
ใช่
<laughs> โอ้อย่างนี้เองที่เขาบอกต้องดูแลใจใส่เป็นพิเศษ
ใช่ มันเหมือนลูกอ่อนอย่างเขาว่า
โอ้
ยังไม่ทำเลยก็ต้องเดือนละครั้ง
อย่างนี้ต้นทุนอะไรต่างๆการดูแลต่างๆมันคิดว่ามีต้นทุนที่สูงไหม
ก็พอประมาณทีเดียวแหละเพราะว่าคือพอมาช่วงเนี้ย
เออ ครับ
หลังจากมันรอดอย่างนี้แล้วมันก็ไม่มีอะไรแค่ตัดหญ้า
โอ
แล้วก็พ่นยาอาจจะเนี่ยครั้งหนึ่งก็อาจจะประมาณสัก700-800
้
บาทค่าใช้จ่ายมันก็ไม่เท่าไหร่มัน
หมายความว่า พอต้นวัยรุ่นต้นใหญ่นี่เริ่มดูแลกันไม่เหมือนตอนเล็กๆแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ก็คอยแต่งกิ่ง
คอยแต่งกิ่ง ครับ แต่งกิ่งนี่แต่งกิ่งด้วยใช่ไหมที่กิ่งสวยๆเนี่ย
ก็คอยแต่ง ก็มันต้องแต่งนะเนี่ยมันแตกออกมาเดี๋ยวเราก็ต้องตัดออกคือมันอยู่อย่างนี้
โอ้โปร่งมากฮะแต่ละต้นเนี่ยต้นกิ่งแบบโปร่ง เขาเรียกว่าอากาศถ่ายเทได้สะดวก
ใช่
ไม่เป็นแหล่งสะสมโรค
คือเนี่ยมันเดี๋ยวมันก็ต้องแต่งแหละพอมันทึบอ่ะ
แต่ต้นนี้มันแน่นหน่อยนะแต่ต้นนี้โปร่ง
ใช่
อ๋อต้องแต่งกิ่งด้วย
คือ โรคมันก็จะมีทั้งไอ้พวกหนอนเจาะต้นด้วยพวกอะไรนะมอดเมิดอะไรพวกเนี้ยมันมี
ครับ
แต่ถ้าเราใช้ยาฆ่าแมลงพวกนี้สักเดือนละครั้งพวกนี้ก็ไม่ค่อยมี
อืม อืมครับผม ก็สรุปว่า รองเหนาะตอนนี้มั่นใจยังไงว่าจะได้ผลผลิตปีแรกแล้วตั้งเป้าหมายไว้ยังไงบ้าง
ก็ ศาสตร์ใหม่ที่ทำดูนี่มันก็เราก็ยังไม่กล้าวัดใจกันแต่ว่าถ้าอีก3
ศาสตร์ใหม่
ปีมันไม่ตายนะแสดงว่าได้
ปีนี้ยังลุ้นอยู่
ยังลุ้นอยู่
ปีแรก
ปีหน้าก็ยังลุ้นอยู่
ครับผม
แต่ถ้าหากว่ามันยังอยู่อย่างนี้ไม่เป็นไรนี่อีก3 ปีคุยกันได้ไหมเนี่ย
<laughs> รองนอบอกว่าออกอะไรนะปลูกทุเรียนรอดเนี่ยจะให้มาชิมฟรีนี่ยังเหมือนเดิมไหมเนี่ย
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม รองเหนาะเคยท้าผมและคุณจตุพรกับทีมงานที่มานะเกษตรก้าวไกลเนี่ยรองเหนาะบอกว่าถ้าทุเรียนชุดใหม่ที่ปลูกเนี่ยมีลูกมีผลผลิตอะไรเมื่อไหร่ ทีมงานของเรามากินได้ฟรี
ฟรี
แล้วถ้าเกิดพี่น้องประชาชนมาเที่ยวสวนล่ะครับยังไงปีนี้คิดว่าผลผลิตมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็น่าจะได้กินบ้างสักคนละนิดหน่อยอ่ะ ก็ยังเพราะตอนนี้ผมยังตอบไม่ได้ว่าเขาจะติดขนาดไหน
โอ้
เพราะที่เรามานี่เราเพิ่งเห็นดอกกันใช่ไหม แล้วเห็นกำลังตุ่มว่ากำลังทำท่าจะติด
ใช่ใช่ อ่า
แต่มันจะติดหรือไม่ก็ยังไม่ได้ตอบ 100% แต่โดยธรรมชาติแล้วมันต้องติด
ติดบ้าง
ครับผม
เอาละถ้าเกิดกรณีที่ติดนะเรามองในด้านบวกว่ามีลูกติดลูกแต่ละต้นนะที่ออกดอกตอนเนี้ยอยากให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหน่อยครับที่เนี้ยมายังไง
ก็โอ้โหที่นี่มาง่ายนิดเดียว
<laughs>
เพราะมันเป็นจุดท่องเที่ยวอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
อย่างที่ผมพูดมาข้างต้นนั่นแหละ
อืม อืมอืม
นะ คุณมาได้เลยคุณมาเขื่อนศรีนครินทร์นี่คุณก็มาถึงตรงนี้เลยในรัศมี10 กิโลเอง
อ่า
คุณตั้งต้นที่เขื่อนศรีนครินทร์หรือที่ น้ำตกเอราวัณแล้วก็ถ้ำพระธาตุซึ่งเป็นเครือข่ายของน้ำตกเอราวัณขึ้นมาถ้ำพระธาตุก็มาถึงจุดนี้แล้ว
ครับ
ตอนนี้ชาวบ้านเขตเนี่ยเริ่มทำทุเรียนกันเยอะมาก
โอ้
ทุกบ้านบ้านละ5 ต้น10 ต้น20 ต้นแล้วแต่
ตอนนี้มีการตื่นตัว
ตามผมไปหมดแล้วใช่
ตามรองเหนาะหมดแล้วปลูกทุเรียนกันแต่ละบ้าน
ตามหมดแล้ว
4-5 ต้น
ในอดีตผมคนเดียว
คนเดียวเลยเป็นรายแรกของตำบลท่ากระดาน
ผม เริ่มปลูกตั้งแต่ปี34ทั้งอำเภอศรีสวัสดิ์นี่แหละชื่อคือออกมาที่ผมนี่แหละ คนรู้จักกันเรื่องทุเรียน
มอง รองรู้จักรองเหนาะจากเรื่องทุเรียน ลุงรองเหนาะมองยังไงเรื่องของอนาคตเพื่อเศรษฐกิจตัวนี้ทุเรียนเนี่ย
ไม่ ผมมองว่าพืชสวนตัวนี้นะมันเป็นพืช ถือว่าถ้าใครทำได้นะเป็นพืชหลัก ของเกษตรกรทีเดียว
ครับ
คุณเลี้ยงแค่10 ต้นพอ ถ้าอายุมันเกิน10 ปีขึ้นไปเนี่ยใน10 ต้นของคุณเนี่ยมันมีลูกมันเลี้ยงคุณได้ทั้งปี ผมท้าเลย
ท้าเลยนะ
ครับผมใน10 ต้นของต้นทุเรียนคุณทำไงก็ได้ให้มันรอดไม่ตาย
<laughs> ครับผม
ตอนตัวนี้ศาสตร์นี้ผมบอกไม่ได้ผมเองผมก็ยังเอาไม่รอด
<laughs>
<laughs> แต่ก็ต้องสู้อ่ะผมสู้ต่อ
ต้องสู้ต้องสู้ครับผม
ครับผม
ก็ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับมายังไงที่เนี้ย
อ๋อ ถ้าเป็นเบอร์ส่วนตัวผมโทรได้ตลอดเวลาเพราะว่าผมไม่มีอะไรผม 086-163-6048
อ่า ครับ
นะครับ
อีกทวนอีกครั้งครับ ครับ
086-163-6048 ก็ติดต่อมาได้ผมพร้อมที่จะคุยกันทุกคน
พร้อมที่จะคุยเรื่องทุเรียนเรื่องของ
หลากหลาย
การทำมาหากินของพี่น้องเกษตรกรหลากหลาย
ครับผม แม้ว่าคุณมาเขตนี้ติดขัดอะไรมีปัญหาอะไรพอจะแนะนำได้ก็แนะนำ
เรื่องท่องเที่ยวอะไรต่างๆแนะนำได้หมด
ได้หมดทุกรายการ
ในฐานะที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นด้วย
ครับผม
เป็นเกษตรกร
เป็นเกษตรกรด้วย
ด้วย ครับผมเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณรองเหนาะแล้วก็ที่ขอบคุณขาดไม่ได้คือ บนหัวเนี่ย
ครับผม
บนหัวคืออะไรครับรองเหนาะ
ฟอร์ด
<laughs>
บอกว่าขอครึ่งคันนะ
ฟอร์ดแกร่งทุกงานเกษตร
ครับผม
นะวันนี้เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนในการเดินทางมาที่สวนทุเรียนสวนเกษตรผสมผสานของรองเหนาะ
ครับผม
นะครับผมวันนี้ขอโชว์หน้าหน่อยครับวันนี้เรายืนระยะห่างเบื่อเพื่อนๆเดี๋ยวมาแล้วจำไม่ได้ <laughs> ยังหล่อเหมือนเดิม
ครับผม
นี่รองเหนาะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปเจอเพื่อนๆกันหน่อยนะวันนี้เรามาหลายคนด้วยกัน
โอเคครับ
ครับ ฟอร์ดแกร่งทุกงานเกษตร